สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายนเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นให้เป็นกำลังใจยายไพศรีเนาะจ้าพี่น้องเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ บ่เว้าหลายยายห้างจ้ะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เดียวกันกับชนแล้วไม่หนีเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าดับสามตัวทึ่งไปกลับเด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สอง เจ็ด และหนึ่ง สอง เก้าเนาะจ้าพี่น้องดับสามตัวทึ่งว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าไปกลับพร้อมเด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางสิบบนของอาจารย์ชวโรจน์เนาะค่ะพี่น้องคะหลักสิบข้างทึงเพิ่นบอกว่า หลักสิบข้างเทิงกับหลักหน่วยข้างเทิงว่าซั่นหลักสิบข้างเทิงมีอยู่ห้า หก เจ็ด แปดเนาะจ้าหลักหน่วยข้างเทิงก็มีอยู่ศูนย์กับหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็เลยจับใส่กันเนาะค่ะเนาะ เพิ่นจับสองตัวเทิงก็มีห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ และแปด ศูนย์เนาะสั่นเนาะจ้าเนาะจากแนวทางของอาจารย์ชวโรจน์ผู้ใดรอแนวทางของแอดที่ว่ารอก่อนนะจ๊ะเมื่อคืนยายไพศรีก็เป็นเกียรติบักอย่างสูงเนาะจ้ะแอดที่ว่าเพิ่นเข้ามาให้กำลังใจยายไพศรีก็ขอขอบคุณแอดที่ว่าหลายๆเนาะจ้ะที่เข้ามาให้กำลังใจยายไพศรีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเด่นล่างว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้าเด่นล่างว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเด่นแปดเนาะค่ะเนาะสอง แปด สาม แปด ห้า แปดและหก แปดจากแนวทางของเพิ่นก็ขอขอบคุณเนาะค่ะเพิ่นบ่มีซื้อยายไพศรีก็ขอขอบคุณแนวทางเพิ่นหลายๆเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของเอกสุราชว่าสั่นเนาะจ้าพี่น้องจ้าสิบหกมิถุนาว่าสั่นจ้าเพิ่นบอกว่า แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด แปด ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ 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 ห้า สาม ศูนย์และสาม ห้า สองตัวทึ่งลางจากแนวทางเอกสุราชจ้า ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเอกนักคำนวณเพิ่นบอกว่ารับหลักสิบข้างเทิงเด้อชนสองสูตรว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้าแล้วเพิ่นก็เลยจะเอาหลักหน่วยของแอดวันชัยมาเนาะจ้าหลักหน่วยแอดวันชัยก็มีสี่ห้าหกเก้าว่าสั่น ข้างเทิงอย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็ให้มาเพิ่นบอกว่าหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเก้า สองสี่ สองห้า สองหก สองเก้า สี่สี่ สี่ห้า สี่หกและสี่เก้าหลักสิบเพิ่นมีหนึ่ง สอง สี่เนาะค่ะเนาะของแอดวันชัยเพิ่นก็มี สี่ห้าหก เก้าว่าสั่นอันนี้คือหลักหน่วยกับหลักสิบจับมัดใส่กันแล้วเนาะค่ะพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจังสี่ล่ะพี่น้อง คู่โตดคู่ท้ายว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางของ แอด เค อี ว่าสั่นเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นบอกว่าคู่โตดเพิ่นก็มี เก้าสี่ เก้าเจ็ด สองสี่กับสองเจ็ดเอาไปรวยจ้าว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของ แอด สิบเก้าว่าสั่นจ้าชุดสองตัวล่างเด้อว่าสั่นเด่นสามกับสี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ สามแปด สามเก้า สี่แปด สี่เก้ากันสามเจ็ดกับห้าเจ็ดว่าสั่นจ้าจากแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะเนาะเออเพิ่นถามว่ายายไพศรีเอ้ยเลขดับอีหยังว่าสั่นยายไพศรีบ่บ่ไอ้เลขดับบนเจ้าอีหยังว่าสั่นยายไพศรีเคยเฮ็ดดับมาแล้วจ้าพี่น้องจ้าข้างเรื่องดับที่ไล่ดุดเป็นเลขเด่นทันทีเลยพี่น้องค่ะงวดนี้ก็ลองเบิ่งดับแปดเทิงว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้ากะ บอบออันนี้เนาะจ้ะยายไพศรีบ่มั่นใจเลขดับถ้าดับยามใดเป็นเลขเด่นทันทีเลยนะคะพี่น้องคะเอาอยู่แต่เลขล่างเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นถามเลขมาข้างเทิงเจ้าเลขดับอีหยังว่าสั่นยายไพศรีลองทำอยู่ตลอดแล้วดับแปดข้างเทิงจ้ะพี่น้องจ้าแต่เอาบ่อยู่จักเทื่ออย่าเพิ่นอย่าเชื่อเป็นเลขดับเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางกัปตันว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าไปต่อเด่นสิบหน่วยข้างเทิงว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าสิบหน่วยข้างเทิงงวดที่แล้วให้หกกับเก้าว่าสั่นมาทั้งสิบทั้งหน่วยเนาะค่ะเนาะงวดนี้เอ็ดกัปตันเพิ่นบอกว่าห้ากับสองมาตัวใดตัวหนึ่งบ่หลักสิบกับหลักหน่วยว่าสั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าสามตัวบนล่างเด้อว่าสั่นศูนย์ สอง เจ็ดว่าสั่นจ้าพี่น้องไปกับหกเทียว่าสั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางล่างเด้อว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะงวดที่แล้วล่างเด้อเพิ่นให้สองศูนย์ออกศูนย์สองเนาะจ้าเฮามาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นให้มาล่างเด้อว่าสั่นเจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง เจ็ดสอง แปดสองและเก้าสอง บี วาย หรือว่าซับเศรษฐีเนาะจ้าพี่น้องจ้าจากแนวทางของเพิ่นแต่ว่ายายไพศรีจะเอิ้นเพิ่นว่า บี วาย เนาะจ้าเพราะว่าเพิ่นเขียนไว้ บี วาย เนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้สูตรเด่นบนสองตัวมาโตว่าสันจ้ามาตัวถึงสองตัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะจากแนวทางสูตรเด่นบนของแอดซันนี่เนาะจ้าพี่น้องงวดที่แล้วยายไพศรีก็ลงให้เบิ่งอยู่เนาะค่ะเพิ่นบอกว่าสามกับเก้ามาตัวใดตัวหนึ่งมาเก้าเนาะค่ะเนาะงวดนี้สองกับห้าจะมาคู่กันบ่จ้าพี่น้องจ้ากับพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้างวดก่อนเพิ่นก็มาคู่โตดเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่างวดนี้เพิ่นงวดบางหันมาตัวเดียวเนาะจ้าแต่ว่ามาตามต่อว่างวดนี้จะมาคู่หรือว่าจะมาแค่ตัวเดียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าผู้ใดรอแนวทางของอาจารย์ประเสริฐจันทพันธ์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขกำลังวันว่าสั่นจ้าพี่น้อง เลขกำลังวันพฤหัสเด้อว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าก็มี ห้าเจ็ด สามหก เก้าสอง เจ็ดศูนย์ สองห้า และศูนย์เก้าว่าสั่นโชคดีครับว่าสั่นบาดที่นี่ฟังทางนี้เพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะจ้าพี่น้องจ้า เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า เอ่อผมมาบอกแค่นี้ เป็นแนวทางซื่อๆเด้อว่าซั่นเลขออกวันพฤหัสมีหนึ่งสี่เจ็ดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าก็เพิ่นให้หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด แล้วก็เจ็ดมาตัวเดียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะจากแนวทางของอาจารย์ประเสริฐจันทพันธ์เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะค่ะ ลองตรวจจาดฟาดเบิ่มใดลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าผู้ใดรอแนวทางของแอดวิรัตลางตัวเดียวพี่น้องคะงวดที่แล้วเขาเพิ่นให้เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะจ้าพี่น้องจากแนวทางของแอดวิรัตเนาะงวดที่แล้ว งวดก่อนนู่นที่ออกศูนย์หกให้หกลางเนาะจ้างวดวังหันให้สองลางมาศูนย์สองจ้าพี่น้องจ้างวดนี้ของแอดวิรัตข้างล่างเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดรอแปดว่าสั้นจ้าพี่น้องจ้า กะพิจารณาเป็นแนวทางจวดจาดฟาดเบิ่มหนึ่งใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะจากแนวทางลางของแอดวิรัตเนาะค่ะเนาะไผรอแคปหน้าจอหาอีกตัวหนึ่งใส่จวดจาดได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ามาตามสัญญาอันนี้ยายไปสีได้ลงให้เบิงเนาะจ้าพี่น้องชุดนี้ยายไปสีให้ลงให้เบิงเนาะเพิ่นถามว่าเอ็ดเอ้ยว่าซั่นย่ามเอาโค้งสุดท้ายกับเอานี่มาลงให้เบิงคือบ่คือบ่คือกัน งวดงวดหนึ่งยายไปสีลงเลขหลายตัวเนาะจ้าลงไว้แล้วยายไปสีก็สิเก็บไว้ในเก็บไว้ในอันนี้เนาะจ้าพี่น้องฮอดฮอดยามฮอดมื้อยายไปสีก็สิเอามาทบทวนให้เบิ่งอีกยายที่ยายไปสีเอามาลงให้เบิ่งและ แล้วเอามาเป็นโค้งสุดท้ายนี่ ลงให้เบิ่งเบิดทุกอาจารย์แล้วจ้าแล้วจังไปเอากลับขึ้นมาย้อนให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้องจ้ายายไปสีบ่ได้บ่ได้ว่าโอ๊ยเอาออกมาให้เบิ่งแล้วคือบ่เห็นบ่แม่นเนาะจ้าพี่น้องจ้าคันยายไปสีบ่เอามาลงให้เบิ่งก็สิหาบ่พ้อก็สิบ่รู้ว่าเอามาจากไสเนาะจ้าพี่น้องแต่ว่ายายไปสีเก็บไว้ในโทรศัพท์เนาะจ้าพี่น้องฮอดยามก็เอาเข้าไปเบิ่งว่าอาจารย์ท่านใดเข้ามั่งอาจารย์ท่านใดบ่เข้ามั่งหรือว่าโค้งสุดท้ายสรุปโค้งสุดท้ายก็สิไปเอาจากหันเอามาให้เฮาเบิ่งเนาะจ้าพี่น้องจ้ากะ บ่ได้ตั๋วกันเนาะพี่น้องเนาะ สิ่งที่ยายไปเสียมาลงให้เบิ่งก็คืออันใดเข้าก็คือบอกว่าเข้าอันบ่เข้าก็คือบอกว่าบ่เข้าอันนี้อย่าว่ายายไปสีเว้าหลายเนาะพี่น้องอธิบายให้ฟังเนาะจ้ะเนาะ มาตามสัญญาว่าซั่นงวดที่แล้วเพิ่นให้เก้า เก้าหกแปดเนาะจ้ะมาคู่หน้าเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้เฮามาตามต่อจ้ะเพิ่นบอกว่าตาตามสัญญาเพิ่นให้สามสองแปดลองเบิ่งจ้ะพี่น้องจ้ะจวดจาดฟาดบึ้มลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของแอดตัมมาตามสัญญาว่าซั่นเนาะจ้ะสองโต บนไปกลับว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็ให้มาจ้าเพิ่นว่าเพิ่นบอกว่าสองสาม สองห้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สามห้า สามเจ็ด สามแปด สามเก้า ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า และแปดเก้าแลนเด้อพี่น้องแลนสามเก้าแปดล่อรับตังว่าสันจ้าจากแนวทางของอาจารย์ต่ำมาตามสัญญาเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นบอกเพิ่นบอกว่าสรุปแนวทางว่าสันจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็ให้มาเพิ่นบอกว่าแปดหกเจ็ดหกว่าสันฟันธงลางเน้นๆเด้อสามตัวเจ็ดหกห้า เจ็ดหกสี่เน้นๆก็ขอขอบคุณแนวทางเพิ่นพอเพิ่นบ่มีซื้อเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่ารัฐบาลไทยบนอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับลางว่าสั่นเนาะจ้าแปดเก้าห้า หกเก้าห้า สามเก้าห้า สองตัวเก้าห้าแขนแขนตัวเดียวว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของอาจารย์ไพ่แก้วเนาะจ้าแลนลางเพิ่นบอกว่าแลนสามกับแปดเด้อว่าสั่นอาจารย์ไพ่แก้วว่าเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็จับสองตัวมาให้สามแปด ห้าแปด หกแปดและหกสามอันนี้คือแนวทางของอาจารย์ไพ่แก้วเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าล่าซาดับล่างของแอดนั่นเนาะค่ะเนาะราชาดับล่างว่าสั่นงวดที่แล้วดับแปดเอาอยู่เนาะค่ะเนาะงวดนี้ดับหกล่างว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางของแอดนั่นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหน่วยล่างวันนเรศวรว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้าอันนี้คือหลักหน่วยอย่างเดียวนะคะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้าพี่น้องจ้าจวดจาดฟาดบึ้มเรื่องเลยนะคะขาดตัวใดก็จังว่ากันเนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสรุปล่างย่าโมออกศึกอันนี้บ่เอาตัวเทียบมาให้เนาะจ้าเพราะว่างวดที่แล้วย่าโมเพิ่นหลุดเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่าสาม เจ็ด ห้า เก้ามาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นสรุปล่างย่าโมออกศึกเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางอันนี้สองตัวมาได้ทั้งบนทั้งล่างว่าซั่นลองทดลองใส่งวดแรกอย่าว่ากันเด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางอันนี้น่าจะเป็นแนวทางของไอ้กล่องนะคะพี่น้องคะสองตัวมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างว่าซั่นงวดที่แล้วเข้าเก้าหกเนาะจ้าพี่น้องจ้างวดนี้เฮามาตามต่อจ้าเพิ่นบอกว่าสาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้าและศูนย์ หกพี่น้องคะสามตัว เก้า หก หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่งและศูนย์ หก หนึ่งจ้าพี่น้องจ้าจากแนวทางของอาจารย์กล่องเนาะจ้าตัวหนังสือแบบนี้คันเอ่ยซื้ออาจารย์ผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ยายใบสีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังกะขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขผู้สุขคนเนาะค่ะเนาะว่าจะใดที่ยายไพศรีเว้าบ่ม่วนหรือว่าอ่านตัวเลขผิดหรือเว้าอีหยังผิดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะค่ะยายไพศรีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า